แนวหน้าออนไลน์ คอลัมน์คิดเขียนคุย โดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนรวมพลังปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกง การประชุมสุมหัวกันเพื่อต้องการฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนักการเมืองที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ และยกร่างฉบับใหม่ขึ้นมานั้น ให้สมประโยชน์ของนักการเมืองและพรรคการเมือง โดยมีพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยเป็นตัวตั้งตัวตี ผ่านวาระแรกไปแล้วแบบฉลุย ที่ประชุมสมาชิกรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา มีมติรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนกับพรรคภูมิใจไทย ส่วนของพรรคเพื่อไทยถูกตีตก โดยในชั้นแปรยติวาระสองของคณะกรรมาธิการวิสามัญนั้น มติของที่ประชุมให้ใช้ร่างของพรรคประชาชนเป็นหลัก เนื้อหาใหญ่ใจความของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชน ที่นำเสนอโดยนายพริศวัชรศิลป์ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนและคณะนั้นกำหนดให้มีจำนวนผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน ประกอบด้วยคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ สามสิบห้า คน และสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญอีกร้อยคนโดยที่มาของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ สามสิบห้า คน จะใช้วิธีให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง เลือกมาจากระบบบัญชีรายชื่อ ที่ผู้สมัครรวมกันเป็นกลุ่มบุคคล ตั้งแต่ สิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบ คน โดยใช้เขตประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง และให้ประชาชนเลือกเข้ามา เจ็ดสิบ คน หลังจากได้ เจ็ดสิบ คนแล้ว ขั้นตอนต่อจากนั้นก็ส่งให้สมาชิกรัฐสภาคัดเลือกเหลือ สามสิบห้า คน และสำหรับสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญจำนวนร้อยคนนั้น จะมาจากการเลือกตั้งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยให้แต่ละจังหวัดมีสมาชิกสภาที่ปรึกษาการยกร่างรัฐธรรมนูญ หนึ่งถึงห้า คน ตามจำนวนประชากร และใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้ง ซึ่งสมาชิกสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญนี้ มีหน้าที่รับฟังความเห็นจากประชาชน และประมวลส่งให้คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนำไปพิจารณาต่อทั้งนี้นายพริศวัชรศิลป์ได้อภิปรายชี้แจงหลักการของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชน ต่อสมาชิกรัฐสภาในการประชุมวันแรกเมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาว่าร่างรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนมีจุดแข็งก็คือกำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมมากที่สุด โดยไม่ขัดกับคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ และกำหนดเนื้อหารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ให้รับรองความเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ และให้มีการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายสำหรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่า รัฐสภามีอำนาจริเริ่มหรือแสดงความต้องการเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้แต่ต้องให้ประชาชนออกเสียงประชามติให้ความเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เสียก่อนสำคัญที่สุดก็คือศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่ารัฐสภาไม่สามารถให้ประชาชนเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญได้โดยตรงนั่นก็เท่ากับว่าประชาชนไม่สามารถเลือกตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรได้ด้วยเหตุดังนั้นพรรคประชาชนจึงออกแบบที่มาของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญด้วยการเลี่ยงบาลีโดยกำหนดให้มีคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญสามสิบห้าคนและสภาที่ปรึกษายกร่างรัฐธรรมนูญจำนวนร้อยคนซึ่งสุดท้ายแล้วก็ต้องจับตาดูกันต่อไปว่าการเลี่ยงเช่นนี้จะขัดกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญหรือไม่ขณะที่ร่างแก้ไขของพรรคภูมิใจไทยกำหนดที่มาของผู้ยกร่างรัฐธรรมนูญโดยมีจำนวนทั้งหมด เก้าสิบเก้า คนแยกเป็นสองประเภทคือสสรจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด คนและสสรผู้ทรงคุณวุฒิ ยี่สิบสอง คนที่มาจากด้านวิชาการด้านนิติศาสตร์ เจ็ด คนด้านรัฐศาสตร์ เจ็ด คนและผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองการบริหารราชการแผ่นดิน แปด คน วิธีการของพรรคภูมิใจไทยเลี่ยงบาลีด้วยการให้ผู้ประสงค์จะเป็นสสรจังหวัดและสสรผู้ทรงคุณวุฒิยื่นสมัครเป็นสสรต่อกกต.เมื่อกกต.ตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเสร็จสิ้นแล้วให้ส่งรายชื่อผู้สมัครทั้งหมดไปยังประธานรัฐสภาเพื่อเปิดประชุมร่วมรัฐสภาลงคะแนนคัดเลือกสสรจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคนรวมทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดคนและสสรผู้ทรงคุณวุฒิอีกยี่สิบสองคนพร้อมกันนี้ตามร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับของพรรคภูมิใจไทยก็ยังได้กำหนดให้มีการตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน สี่สิบห้า คนโดยมีที่มาจากสสรสามสิบคนและคนนอกที่มีความรู้ความสามารถ สิบห้า คน อย่างไรก็ตามในการลงประชามตินั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าการจัดทำหรือยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะต้องจัดให้มีการออกเสียงประชามติสามครั้งเพื่อนำไปสู่การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คือครั้งที่หนึ่งให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ครั้งที่สองให้ประชาชนออกเสียงประชามติเกี่ยวกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ว่ามีวิธีการและเนื้อหาที่สำคัญเป็นประการใดและครั้งที่สามภายหลังรัฐสภาจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จสิ้นให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ซึ่งการออกเสียงประชามติครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนั้นศาลรัฐธรรมนูญได้อนุโลมให้รวมเป็นครั้งเดียวกันได้สรุปแล้วร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคประชาชนและพรรคภูมิใจไทยที่ผ่านวาระแรกมาได้นั้นถือว่าเพิ่งเป็นการเริ่มต้นด่านสุดท้ายก็คือประชาชนผู้ออกเสียงลงประชามติจะยอมให้มีการฉีกทิ้งรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงนักการเมืองที่ใช้อยู่ในปัจจุบันหรือไม่ ผมละรุ่งเรืองปรีชากุลมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเจอกันในวันลงประชามติที่คูหาเลือกตั้งซึ่งรัฐบาลกำหนดไว้คร่าวๆที่จะให้ออกเสียงพร้อมกับวันเลือกตั้งทั่วไปในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปีหน้าผมรุ่งเรืองปรีชากุลไม่ยอมครับ รุ่งเรืองปรีชากุล